แนะนำการใช้งานของกระบะหลุมนะครับ ว่าใช้งานยังไง ก็คือ เทข้าวเปลือกลงบ่อพักตรงนี้นะครับ คือบ่อพักตรงนี้ก็จะบรรจุได้ประมาณสามถึงสี่ถุงปุ๋ยได้นะครับ ประมาณ ร้อยกว่าโล เวลาเราใช้งานก็คือให้ดึงลิ้นตัวนี้ขึ้น โดยการปรับ ปรับน็อตตัวนี้นะครับ คลายน็อตก่อนแล้วค่อยขยับขึ้น รูข้าวก็จะเปิด ส่วนจะปล่อยแรงปล่อยเบาก็เราก็ขยับตามหมายเลขได้นะครับ ตามที่เรากำหนด ส่วนเสาก็จะมีกระจกให้มองดูสายพานได้ว่า ทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ จากนั้น ข้าวเปลือกก็จะขึ้นไปข้างบน ส่วนข้างบนก็จะมีที่สลับดักพวกเศษฟางเศษไม้นะครับ คือถ้ามันตันเราก็สามารถหยิบออกได้เลยตรงกระบะเล็กๆข้างบน โดยไม่ต้องเปิดหมวกกันน็อกนะครับ หมวกครอบบน ให้หยิบออกตรงกระบะตรงนั้นได้เลย ถ้ามันมีเศษไม้เศษอะไรตัน ทางเดินข้าว ส่วนข้างล่างก็จะเป็นตัว ปรับสายพาน คือเวลาสายพานมันชิดซ้าย เราก็สามารถ ขันน็อตด้านซ้ายลง ถ้ามันชิดด้านขวาก็ ขยับน็อต ตัวนี้ได้นะครับ เบอร์ยี่สิบเอ็ด คือสำหรับซ่อมบำรุง ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมร้านเทพโรงสีข้าวไทยครับ